สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่กำหนดให้ โดยครูจะให้นักเรียนได้เห็นนะคะการหาคำตอบนะคะใน สองรูปแบบด้วยกันก็คือการหาโดยบทนิยาม นะคะแบบที่เราใช้จิ๊กซอว์ทีละส่วน แล้วก็การแทนลงไปในสูตรเลยนะคะลองไปดูนะคะ ค่ะวิธีทำนะคะ ครูจะใช้ รูปแบบนะคะที่เรากำหนดตามสูตรก่อนจะเห็นว่าจากข้อนี้นะคะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ y เทียบ t จะไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเพื่อฝึกให้นักเรียนเนี่ย ได้ไปเจอโจทย์ที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะจากโจทย์ข้อนี้นะคะ ครูจะเขียนในสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาอยากให้เราหา dy by dt ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลง ของ y เทียบกับ t ที่เปลี่ยนไป จากสูตรของเรา ก็คือ ลิมิตนะคะ y อยู่ในรูปของเทอมของ t บวก h แล้วก็ลบด้วยเทอมของ y ในรูปของ t แล้วก็ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0อันนี้ครูจะลองทำในส่วนของ การแยกทีละชิ้นส่วน ดังนั้นเราก็จะเป็น ขั้นตอนที่ 1 เราก็จะแยก ในส่วนของ y ในรูปของ t ใดๆก่อน เท่ากับ7ลบ 2t ขั้นต่อไปนะคะก็คือ จัดฟังก์ชัน y ในเทอมของ t เป็น t บวก h อันนี้เราก็ทำเหมือนในรูปของ f(x) เหมือนกันนะคะ ดังนั้นหมายถึงว่าตรงไหนที่มีเทอมของ t อยู่ ในบรรทัดนี้นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็น t บวก h ต่อไปขั้นตอนที่ 3 เราจะนำเอาบรรทัดที่ 2 ลบกับบรรทัดที่ 1 เราก็จะได้ y ในเทอมของ t บวก h ลบด้วย y ในเทอมของ t ดังนั้นเราก็จะนำบรรทัด 2 ลบด้วยบรรทัด 1 ก็จะเป็น 7 2 t บวก h ลบด้วย อันนี้ใส่วงเล็บไว้ก่อน 7 ลบ 2t ตรงนี้เราก็จะจัดให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะก็คือนำ2คูณเข้าไปก็เป็น 2t ลบ 2h ด้านหลังนี้กระทบเครื่องหมายเป็นลบ7บวก 2t ถ้าเราทำถูกต้องเราจะเห็นว่าเทอมหลังเนี้ยจะหายไปหมดไปก็คือเป็น0นั่นเอง นะคะดังนั้นส่วนที่เหลือก็คือจะเหลือลบ 2h เราสามารถที่จะ ไปในส่วนของขั้นที่ 4 ก็คือใส่ลิมิต เมื่อ h เข้าใกล้0ตามที่เราเขียนเอาไว้ด้านบน ซึ่งเรามีครบอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนด้วย h นั้นเราก็จะเพิ่มลิมิตเข้าไปในด้านขวา ก็ส่วนที่เหลือมาสักครู่นี้เราก็จะเห็นว่าก็คือลบ 2h นะคะลบ 2h แล้วเราก็จะต้องมีส่วน h ที่เหมือนกับด้านซ้ายนี้ด้วยนะคะ จะเห็นว่า h กับ h ตัวนี้นะตัดทอนกันได้ เราก็จะเหลือแค่ลบ2ก็จะมีเท่ากับลิมิตของลบ2เมื่อ h เข้าใกล้0ลิมิตของค่าคงตัว ก็จะได้ค่าคงตัวค่ะอันนี้ก็คือในรูปแบบของทำทีละชิ้นส่วนหรือเป็นจิ๊กซอว์นะครูเรียกจิ๊กซอว์ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกรณีที่แทนลงไปในสูตรเลยนะคะใครถนัดวิธีไหนก็ลองไปทบทวนดูนะคะนี่คือกรณีที่เราจะแทนลงไปในสูตรแล้วเขียนไปพร้อมๆกันนะคะในรูปของ y ในเทอมของ t บวก h แล้วก็ลบด้วย y t ส่วนด้วย h ลองดูนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้เราเริ่มลิมิตไว้ เราก็จะใส่ลิมิตเข้าไปเล็กในนี้ก่อน จากนั้นคำสั่งนี้หมายถึงว่าในฟังก์ชันที่ให้มาคือ yt นะตรงไหนที่มี t เราจะเปลี่ยนเป็น t บวก h ฉะนั้นจะใส่วงเล็บใหญ่ไว้ก่อนก็คือ 7 ลบด้วย 2 t ของเราก็จะเป็น t แล้วบวกไปอีก h ส่วน yt ก็คือโจทย์นั่นเองนะแล้วก็ใส่วงเล็บอีกครั้งหนึ่ง7 ลบ 2t ปิดวงเล็บนะถ้าใครถนัดเขียนส่วนยาวก็ส่วน h ใครไม่ถนัดก็เขียน1ส่วน h ข้างหน้าก็ได้เหมือนกัน จากนั้นก็ใช้ความรู้เรื่องพหุนามและก็ลิมิตนะคะ จากตรงนี้ไปก็จะเห็นว่าเราก็จะมีการใช้ความรู้เรื่องพหุนามเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็คูณเข้าไปเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกระทบเครื่องหมายด้วย เพราะข้างหน้ามีเครื่องหมายลบอยู่ ก็จะเป็นลบ 2h ส่วนตัวหลังนี้ข้างหน้าติดลบก็กระทบเครื่องหมายเหมือนกัน ลบลบเป็นบวก 2t แบบนี้นะแล้วก็ส่วนด้วย h ถ้าเราทำถูกต้อง นะตัวโจทย์ที่เรานำมาลบด้านหลัง ก็จะหมดไป นะคะหักล้างกันหมดไป ส่วนที่เหลือจะเห็นว่ามี h กับ h เราสามารถที่จะตัดทอนกันได้ หรือ แสดงวิธีคิดอีกบรรทัดหนึ่งลงไปอีกทีหนึ่ง เขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะคะส่วนที่เหลือก็จะเป็น 2h ส่วน h ก็ตัดทอน ดังนั้นเราก็จะได้ ลิมิตของ -2 เมื่อ h เข้าใกล้0ลิมิตค่าคงตัวก็ได้ค่าคงตัว นี้ทั้งสองวิธีจะเห็นว่าได้คำตอบเท่ากัน นักเรียนก็ลองไปทบทวนแล้วก็ เลือกวิธีที่ตนเองถนัดนะคะจากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ